ใช่เจะพวกนั้นน่ะทำอะไรมันก็ไม่ได้เรื่องอยู่แล้วอ่ะ
เรามาพนันกันมาว่าเจ้าพวกนั้นแสดงบัลเล่ต์ใต้น้ำหรือเปล่าอ่ะฮะ
ฉันต่อพันเยนแล้ว
สามพันเยน
ถ้าจะพนันว่ามันเล่นน่ะฉันเอาไปร้องด้วยนะเว้ย
เย้
มันบ้าไปแล้วเฮ้ย
เย้
เฮ้ยซูซูกิ เฮ้ย
เออเออ
ว้าวว้าว
บ่อตกกุ้งอย่างเดียวไม่พอมันต้องตกปลาด้วย
ใช่รับ
ปลามาใส่
ไอ้พวกตุ๊ดมาไว้
เลย
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะน่ะ
เป็นไรอ่ะ
อะไร
โอ้ยปลา
เขาอยู่ได้ไง
เอ๊ะ มันยังไงกันเนี่ย นี่นะนะนะรอเดี๋ยวสิ ยังไงเราก็ต้องใช้สระเหมือนเดิมนะนะ
มันช้าเกินไปแล้วพวก ก็เขาเอาปลามาปล่อยลงไปหมดแล้วนี่
เฮ้ยโยชิดะอย่าพูดอย่างนั้นสิ ถึงยังไงเราก็เคยอยู่ชมรมบาสด้วยกันนะ
อยู่ชมรมบาสเกตบอลมาก่อนเลยเนี่ย คนที่ทำอะไรครึ่งๆกลางๆอย่างนายเนี่ยผมเป็นตัวจริงได้หรอกนะ แม้แต่อาจารย์ซากุมะยังหนีไปเลย
อันนี้ด่ากูใช่ไหมเนี่ย
ไหนๆบอกว่าได้รับบาดเจ็บจากการแข่งขันไงนกกระจอก
คนที่หนีซ้อมเป็นประจำเหรอที่จะลงแข่ง
เออ ตีกันเลย
อย่าเอ่ยชื่อชมรมบาสอีกเลยนะ
ตีกันเลยสิ เออ
เออ
เอาละนี่มันเรื่องอะไรกันฉันไม่สนใจหรอกนะ ถ้าเอาปลาขึ้นมาได้หมดก็โอเคแล้ว ฉันจะเอามันกลับบ้านไป เอาละช่วยจัดการหน่อย
อะไรกันเนี่ย ฉันไม่ทำอย่างนั้นเด็ดขาดเลยนะ
ใช่แล้ว ถ้าพวกนายจับปลาได้หมดแล้วก็ พวกฉันจะยอมยกสระให้
แน่ใจเปล่า ได้เลยเฮ้ย
บ้ามาแล้วไง
เอ้ย
จับปลาคนเดียวไงวะ
ช้อนปลาช้อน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 ปลาช่วยกันหน่อยด้วย
เฮ้ย
ช่วยกัน
ทำอะไรไปไม่ได้หรอกหน้าหยุดเถอะ
อย่าแต่พูดสิลงมาช่วยก่อนแล้วเข้า
เนี่ยเหรอชมรมว่ายน้ำเนี่ย กระจอกที่สุดเลย
ใช่ใช่
น้ำออกจากสระก็ดีอยู่หรอกแต่พวกเราต้องจ่ายค่าน้ำใหม่เนี่ยนะจะบอกให้
ไม่หรอกเมื่อก่อนนะเคยรุ่นพี่เขาทำกัน แค่เลื่อนตรงนี้มิเตอร์ก็จะกลับไปอยู่ที่เก่าเอง เฮ้อ ซาโต้ลงไปสิ
ไม่